วันนี้วันศุกร์ หรรษาครับ กำลังนั่งรถกลับ ที่พักครับผมก็เลยแบบ แวะมาทักทายทุกคนหน่อย ไหนๆก็ไม่ได้คุยนะสวัสดีครับพี่เฟรม สวัสดีครับ แต่หลายคนน่าจะเพิ่งทำงานเสร็จ ช่วงนี้ ใช่ไหมฮะ ครับผมรถน่าจะติด ได้เซฟครับผมไม่ได้ขับนะผมเพื่อนผมขับครับ เพื่อนผมขับ สวัสดีครับ แวะมาพูดคุยเล่นๆครับผม เพราะว่า ไม่ได้ มา ไลฟ์นานมาก วันนี้ก็รถติดพอดีผมก็เลยไม่มีอะไรทำก็เลย มาไลฟ์พูดคุยกับคนนะ ใช่ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะได้ยินเสียงกันไหม ดีครับ เสียงดังมาก Xin chào เวียดนาม Say hi to Brazil Te amo แปลว่าอะไร รัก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  สวัสดีครับผม ไปทำธุระมาครับผม ได้ยินนะได้ยินทุกคนโอเคครับ ปีนี้จะไปงานวันเกิด ตกลงจัดไหมลูก ปีนี้น่าจะมี เป็นบริจาคเลือดครับผมในวันเกิดก็ เดี๋ยวยังไงติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีฮะที่บ้านแฟนเบสผมเองครับ I'm going home right now. Hello from Italy. Ciao. วันนี้ไม่ได้ไปเตะบอลครับผมแต่จะไปเตะวัน อะไร10วันที่10ครับ ที่10เตะบอล ใช่โอ้มี คนมาเล่นด้วย สวัสดีครับผมพรุ่งนี้ผมมีไป งาน หนังสือนะฮะ ใครว่างๆก็มาเจอกันได้นะฮะ ถ้าใคร ไม่ได้สิทธิ์ ในการเข้ามาทรายด้วยกันไม่เป็นไรนะฮะเราหลังจบงานเรามีรวมพลอยู่ฮะพรุ่งนี้ก็ แวะมาเจอกันได้ครับผมเอ้ยอย่าชนกัน ครับ ช่วงนี้เตะบ่อยนะเพื่อนเตะเยอะด้วยใช่ฮะช่วงนี้ผมแบบ เป็นช่วงตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมารู้จักเพื่อนเยอะที่สุดแล้วฮะช่วงนี้ ตั้งแต่เข้า GMMTV ฮะ ผมก็ชวนไปหมดเลยครับ ตอนนี้ก็จากอาทิตย์แรกที่ไปเตะกันมีแค่11คนได้เตะแค่2ทีมฮะตอนนี้ก็ขยายเป็น3ทีมนะครับผม มีคนเข้ามาเรื่อยๆก็ชวนไปเรื่อยฮะ โอ้โหวันนี้รถติดนะฮะหลายคนน่าจะเพิ่งเลิกงาน ครับผม อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เรา มีนัดกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเจอกันพรุ่งนี้ ผมจำเวลาไม่ได้เหมือนกัน กี่โมง จำไม่ได้ฮะเย็นๆนี่แหละฮะ มาเจอกันได้ครับผม พี่ชะเอมสวัสดีครับผม พี่เอมสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับพี่ ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ดีครับผม คอรป อ๋อคอทป คิดถึงเปรมใช่ไหม เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ขอให้ทุกอย่างผ่านไปนะครับ เป็นห่วงครับพี่เป็นห่วง ตอนนี้อ่านภาษาจีนได้เท่าไหร่แล้วโอ้โหก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ ก็เท่าเดิมครับวันนี้คนมาดูต้อง 2,100,000 2,100,000 คนเลย นี่ครับ รถติดมาก ครับผม ก็จะมีงานวันพรุ่งนี้ที่จะมีแฟนไซน์แล้วก็มี อีกหลายๆงานเลย เหมือนปลายเดือนนี้ผมจะไป ญี่ปุ่นด้วย ใช่ฮะก็ถ้าแฟนๆญี่ปุ่นว่างมาเจอกันก็มาเจอได้ครับไปกัน มี ใครนะ มี พี่บุญแล้วก็มี ญี่ปุ่นมีใครนะ อ๋อพี่เกรซอินแล้วก็ อูบูมครับ ใช่ฮะ แล้วก็เดือนมีนาจะมี ไปต่างประเทศอีกครับยังไงฝากติดตามด้วย แล้วก็ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญฮะ ฝากทุกคนนะครับไป ดูกิจกรรมของ Dr. Choice X Giant Piccolo เลยนะครับผม แคมเปญนี้เหลืออีกแค่7วันนะฮะสำหรับสะสมยอด อีกแค่7วันเท่านั้นนะครับ ฝากทุกคนไปดูด้วยฮะเดี๋ยวผมอ่ะ พอดีทาง Dr. Choice เขาส่งตัว box set มาให้ผมแบบเป็น10กล่องเลยเอาไว้แบบ เผื่อไปเจอคนนู้นคนนี้จะได้ ให้เขาดูฮะซึ่งเป็นแบรนด์ของผมเองด้วยแหละเดี๋ยวผมมา unbox ให้ดูแต่ว่าตอนนี้ ผมนั่งรถอยู่สักครู่อยู่ด้านหลัง ใช่ฮะมีใครได้เล่นยังฮะตัว Dr. Choice มีเวอริเต้ด้วยครับใช่ครับขอบคุณครับพี่แอนนี่มีเวอริเต้ด้วยครับ ตอนนี้ก็ยังเล่นกิจกรรมได้อยู่ผมลงไว้ใน Twitter แล้ว เมื่อวานครับผมยังไงฝากไปดูกิจกรรมด้วยฮะ ช่วงนี้ก็จะกิจกรรมเยอะหน่อยครับก็จะได้เจอกันบ่อยๆหน่อยครับผม ใช่ฮะ เล่นแล้วขอบคุณมากครับผม เวอริเต้ด้วยแล้วก็ Dr. Choice ที่จะหมดในวันที่14ก็คือวันวาเลนไทน์นี้ครับผม อีกแค่7วัน ใช่ฮะ7วันไม่ถึงด้วยซ้ำถ้านับเป็น ประมาณ6วันกว่า ใช่แต่การไลฟ์ในรถนี่มันยากจริงๆเลย ใช่ฮะ ฉันไม่รักคุณหน้าเป็น ทำไมอ่ะ ไปเรียนต่อแล้วก่อนจะไปเรียนแล้วไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับผม ตั้งใจเรียนนะครับ ครับผม นะ หมอนออก ผมจะมาเดี๋ยวนะ unbox ให้ดูคร่าวๆระหว่างนั่งรถติดกลับบ้าน เพราะรถติดมาก ได้โปรดมาที่เมืองของฉัน <laughs> ผมก็อยู่เมืองพี่นี่แหละครับผม แป๊บนึงนะฮะผมขออนุญาต การไลฟ์บนรถนี่ ยากจริงๆเลย ก็ไม่ค่อย professional เท่าไหร่ สวัสดีครับ ครับ นี่จะให้ดูทุกคน โปรเจกต์นี้เหลืออีกแค่7วันนะครับผมถือกล่องนี้ติดรถมาตลอดนะครับผมตั้งแต่ทำโปรเจกต์มาเนี่ยฮะเห็นไหมทุกคน นี่ครับผม นี่ Christmas and Happy Birthday นะฮะนี่เป็นตัวคอลเลคชันก่อนอันนี้นะ กล่องนี้ ใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็ได้นะฮะสามารถเอาแชมพูไปใช้ได้นะครับผม กล่องใหญ่มากหนักใหญ่จริงๆฮะผมยกให้ด้วย ผมยกเองผมก็ หนักเหมือนกันนี่ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกขนาดหน้าผมใหญ่มากแล้ว นี่ครับ กล่องใหญ่มาก กล่องหนักมากทางนี้ถือไม่ไหวคือ ผมตั้งใจแบบว่าทำ box set แบบว่ากล่องที่ได้ คุณภาพมากที่สุดฮะทนแข็งแรงมากที่สุด เผื่อทุกคนแบบว่าไม่ใช่แค่ใส่แชมพูนะฮะคือบางทีหากคุณใช้แชมพูแล้วคุณออกมาข้างนอกใช่ไหมคุณก็สามารถ เก็บของต่อได้ครับผม Show us the tower โอเคฮะขออนุญาตนะครับสักครู่ สักครู่ฮะ นี่ฮะหน้ากล่องจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหม เป็นไง เหลือแค่7 วันนะครับผมทุกคน อย่าลืมนะครับฝากด้วย แล้วก็เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่อันนี้คือชั้นแรกชั้นแรกจะเป็นอย่างนี้ฮะ จะเป็นมีน้ำหอม กลิ่นไอรีนกับสวีทพีฮะแล้วก็มีการ์ดด้วยการ์ดตรงนี้ฮะมีหลายการ์ดเลยแล้ววัสดุที่เราใช้การ์ดอย่างดีฮะ นี่มีหน้าหลังอวดกัน แล้วก็เดี๋ยวโชว์ tower นะครับถ้า tower เราแบบเอาไว้แบบสมมติว่าคุณอาบน้ำให้น้องหมาน้องแมวของคุณนะครับแล้ว คุณอยากเช็ดตัวให้น้องอันนี้ผ้าแบบน้ำซึมดีมากแล้ววัสดุดีมาก จะแกะเลยแล้วกัน นี่ฮะน่ารักมาก นี่ข้างนี้เป็น ใจแอนและข้างนี้เป็น พิกโกโลนี่เวลาเราจะใช้ใช่ไหมเราก็สอดมือเข้าไปอย่างนี้ นี่แล้วก็เราก็เช็ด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 อย่างนี้ เช็ดไป โอเคครับนี่ ให้ดูวิธีสาธิตนะฮะ อย่างนี้สอดมือเข้าไป เราเช็ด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  ดูผ้านิ่มมากฮะ โอเค ส่วนถ้าแบบว่าอยากบำรุง ขนให้น้องหรือว่าอยากทำให้น้องหอมก็ฉีดได้ฮะผมฉีดให้ดูเลยคือคนก็ฉีดได้นะ บัด เข้าปากเต็มๆหอมฮะ เป็นไงหอมไหม หอมนะ ฉีดใส่หน้าเพื่อนไปหนึ่งทีฮะไอกันเลยทีเดียว <laughs> ไม่ฉีดละ อันนี้ก็กลิ่นไอรีนครับผมนี่น้องใจแอนนั่นเอง ให้ดู นี่ฮะเราแถมกันจุกๆเลยแล้วก็เพราะว่าไม่ใช่แค่ สะสมยอดนะครับเพราะว่าเราจะมีวันที่เราไป เจอกันอีกด้วย ครับผม เพราะว่ากิจกรรมนี้ดีมากเป็นการส่งท้ายนะฮะ แล้วผมให้ดูกล่องด้านล่างนะฮะ นี่ อันนี้เป็นกลิ่น Sweet Pea ฮะกลิ่นน้องพิกโกโล ก็แถมให้จุกๆเลยแล้วยังมีตัวเป็น photobook อีกด้วย แต่วันนี้ผมไม่ได้เอามา นี่ฮะ นั่นเลยฮะตอนนี้ ผมให้ดู ของผม นี่กล่องใหญ่มากโอ้มือเป็นแผลขอโทษทีนะฮะน่าเกลียดเลย ซนไปหน่อยครับนี่ฮะ ผมให้ดู นี่ ไงฮะ นี่แหละฮะ ซื้อยังครับถ้ายังไม่กดซื้อซื้อเลยฮะ ตอนนี้ยังสะสมแต้มได้อยู่นะครับผมเขาบอกน่ารักใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะฮะต้องซื้อนะครับผมต้องซื้อฮะ สามารถ ซื้อได้ที่Dr. Choice เลยครับผมเข้าไปที่ Instagram เพื่อติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็ได้ครับ ใช่ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับเหลืออีกแค่7วันแล้วแล้ววันนี้ไอ้โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมกับพี่บุญและทาง Dr. Choice ร่วมงานกันครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยเหลือแค่7วัน ครับผม ว่าเราจะมีกิจกรรม1วันที่เราไปทำด้วยกันสำหรับผู้โชคดีและ top spender ที่สะสมยอดกันมานะครับ ซื้อใช้เองได้ไหมจริงๆผมจะบอกว่า คือใช้ได้นะแต่ว่าก็ไม่ควรฮะคือจะบอกเราใช้ เขาเรียกว่าแบบ ส่วนประกอบที่แบบ เป็นมิตรต่อคนด้วยฮะใช่ฮะ ก็ ใช้ได้แต่ไม่ใช้ของคนน่าจะดีกว่าครับ Look your hand my hand มีแผลเฉยครับผมแผลเต็มมือเลย นี่ฮาว นี่ฮาวฮะ กล่องน้องเต็มบ้านแล้วโอ้นี่ฮะขอบคุณมากครับผม ก็ถือว่าซื้อล่วงหน้าไว้อาบน้ำให้น้อง อีก เป็นปีฮะ เพราะว่า ใช้ได้อีกยาวเลย ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับ Dr. Choice X Giant Piccolo ครับผม ก็เหลือแค่7วันแล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนไป ดูด้วยนะครับใช้แล้วขนขึ้นไหมคะ ไม่ครับไม่ขึ้นนะใช้สำหรับ น้อง หมาน้องแมวฮะ เจ็บบ้างไหมไม่เจ็บครับผม ใช่ฮะ ฝากด้วยฮะ ก็แวะกันมาแวะมาพูดคุยฮะแวะมาพูดคุยเพราะว่าวันนี้แบบ รถติดมากติดจริงๆติดมาก ไม่กล้าเลื่อนผ่านเลย ค่ะกลัวคิดถึง ถ้าคิดถึงกันก็มาเจอกันวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผม ได้ข่าวว่าละครเรื่องใหม่จะ on air แล้วยังไม่ได้ถ่ายเลยครับผมแต่ใกล้จะเปิดกล้องแล้วฮะกับรีแวม ใช่ฮะ ใกล้จะเปิดกล้องแล้ว หนักหนักจริง หนักมาก ขอหมอน เวลานั่งรถผมติดหมอนนะผมไม่มีหมอนไม่ได้ผมชอบกอดหมอน ผมพกไปทุกที่เลย เป็นคนชอบแบบกอดหมอน พรุ่งนี้จะรีบไปให้ทันได้ครับผมเดินทางปลอดภัยนะฮะ น้องเปรมมาไลฟ์บ่อยๆนะได้ครับผม ก็เดี๋ยวช่วงไหนผมว่างผมก็จะมาไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆครับผม กินข้าวเลยกินแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วฮะ มี inter fan เต็มเลยนะ นี่นั่งรถมาจะชั่วโมง เนาะ <gasps> รอแต่ Can you speak your favorite Japanese? 愛してる มีอะไรอีกนะไอชิน่าจะ愛してる พี่เป็นไปไหนนะคะไปกำลังกลับบ้านครับผมแล้วก็พรุ่งนี้รวมพลสัก2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยนะฮะ โอ้ พี่ๆที่นั่งน่าจะปวดตูดนะฮะ แนะนำเพลงนี้เพลงช่วงนี้ที่ชอบฟังหน่อย มีเพลงของ Like Him ฮะของ Tyler the Creator ฮะชอบมาก ไปลองฟังได้ฮะ ออกนอกรถใส่แมสด้วยนะได้ครับ ไดซุกิมีไดซุกิฟังนะ ไอชิเตอร์ ฉันถือว่าคุณเป็นพ่อโอ้ เลยฮะ ไม่ไลฟ์นานเลยถูกต้องฮะไม่ไลฟ์นานมาก แต่ตอนนี้ผมก็ตาม เขาเรียกว่าเทคโนโลยีไม่ค่อยทันนะฮะ อ๋อมีแฟนๆส่งว่า you are checking on question here or the comment 555ต้องเพิ่งมาดูเหมือนกันนี่แหละฮะ เพิ่งเห็น มีคนถามถึงพี่บุญพี่บุญไม่ว่างครับน่าจะทำงานอยู่ฮะ Can we see your friend or my friend นะครับ My friend
สวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็ ไปด้วยกันบ่อยฮะ รถติดมากฮะไอ้เปรมกินข้าวแล้วกินแล้วครับผม Say you love me love you ครับผม คิดถึงทุกคนนะฮะก็หลังจากนี้น่าจะมีงานที่ได้มาเจอกันบ่อย ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผม ใช่ เสียใจพรุ่งนี้ไม่ได้ไปค่ะติดงานอ๋อไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามีอีกหลายๆงานให้เจอกัน รีวิวหนังสือแวมไพร์หน่อยเอ้ยเรื่องแวมไพร์หน่อยครับ เอาจริงก็อย่างที่ผมบอกว่าผมเองก็เพิ่งรู้ว่ารีแวมมีฉบับนิยายฮะใช่ก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็ดีฮะเป็นอะไรที่ดีครับ โอเคครับทุกคนยังไงก็ฝากโปรเจกต์ Dr. Choice ด้วยนะครับผมก็เหลือแค่7วันละ ยังไงก็ฝากทุกคน ติดตามแล้วก็ร่วมเล่นกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมเองกับพี่บุญและทาง Dr. Choice ก็ตั้งใจมากๆยังไงก็ฝากทุกคนด้วย แล้วก็ยังมีอีกโปรเจกต์อีกหลายๆโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นฮะก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมและมาเจอกันนะครับผม ฮะ เดี๋ยวผมต้องไปแล้วเพราะว่าใกล้ถึงที่พักนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับผม